คน
เฮเป็นคนสุดท้ายนะผมนั่งเอ๊ะคนสุดท้ายดังกว่าใครเลย
ผมเห็นพี่น้ำฟ้านะน้ำตาผมไหลเลย
ใช่ครับเอ๊ะแม่ได้กลับบ้านแล้วไม่ได้กลับบ้านได้ออกไปแล้วไม่ขี้เลยออกไป ไปอยู่กับพี่ก็อยู่ไม่ได้เพราะผมรู้เลย
ว่าเขาไม่เอาเรา
ครับคือขายบ้านแม่ขายที่แม่เล่นไพ่เสียขาย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวเขาเลย อ๋อคือ ไอ้บาสมึงเข้าไปบอกทุกคนก่อนเลย
ใช่ครับผม
ไปบอกว่า
ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่หมอปลาจะมาเดี๋ยวนักข่าวจะมาแต่ตอนนั้น
จะมาทำอะไรอ่ะรู้ไหม
คือไม่รู้ว่ามาทำอะไรที่แรกเห็นช่องไทยรัฐมาก่อนนะแบบแรกผมก็ว่า
เอาพี่ติไปก่อน
ใช่ครับแล้วก็
แต่เขาไม่ให้พวกพี่ติไปถ่ายนะ
ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายแล้วก็
เขาอ้างว่าไงไม่ให้ถ่ายใช่ไหม
ใช่ไม่ให้ถ่ายไล่ให้ผมไปไล่พี่ติตรงช่องลมบอกว่าให้กันนักข่าวแล้วกันพวกเนี้ยไม่ให้ลุกฮือไม่ให้แบบให้สัมภาษณ์นะอะไรอย่างนี้แล้วพี่ติก็ไปแอบถ่ายด้านหลังผมเห็นแล้วผมก็เลยปล่อยให้พี่ติแอบถ่ายไปก็แบบอยากเปิดโอกาสอะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อ๋อแต่เองก็บอกทีนี้ว่าหมอปลาจะมา
ใช่ครับแต่แบบมาทำอะไรมาทำอะไรมาไล่ผีเหรอ <laughs> มันไม่มีใครเชื่อพี่ทีแรกอ่ะ ไม่มีใครเชื่อใช่
เหรอ
นะครับแต่มันมีความหวังให้กับทุกคนนะครับสดชื่น
ว่า
ดีใจมากทุกคนแบบ
ใช่ดีใจแล้วว่าจะมีคนมาช่วยอย่างน้อยก็ต้องให้ความหวังตัวเองไว้ถึงไม่มีใครให้แต่ว่านี่เป็นโอกาสคือว่า มันเป็นความหวังของเราเราต้องคว้าไว้เราต้องว่าดีใจไว้ก่อนเขาจะมาก็ขอให้มาจริงเถอะ
ไม่แล้วแต่ตอนที่หมอลงรถอ่ะก็ยังไม่เห็นใช่ไหม
ผมไม่ได้ลุกไปดูเขาไม่ให้ลุกครับ
เขาไม่ให้ลุกเขา
แล้วใครกำกับข้างในอ่ะอย่าง
ก็พวกเจ้าบอยพวกอะไรเนี่ยอยู่ด้านในแต่เขาไม่ให้พวกเนี้ยลุกไปดูที่ช่องลม
คนที่ถือผ้าคาดหัวสีเหลืองครับ
เขาพวกหัว
ใช่
เขาเป็นหัวหน้าคอยดูแลครับเป็นผู้ช่วยเหลือผู้คุม
ครับ ใช่คือเขาไม่ให้พวกเนี้ยลุกไปดูที่ช่องลมแล้วคราวเนี้ยผมเห็นหมอปลาเดินไปที่ช่องลมใช่ไหมเจ้าพวกนี้ก็แบบ เฮลั่นเลยเพราะผมบอกไว้ว่าเดี๋ยวถ้าพี่เขามาน่ะวัดจะอยู่หรือจะไปจะปิดยังไงอ่ะหรือจะบอกเขายังไงอ่ะให้บอกไปเลยถ้าเขาถาม
เพราะต อนที่ หมอปลามาปุ๊บไม่มีใครสนใจลูกเฮหมดเลย
ใช่ เห็นพี่หมอผ่าน
ลูกเฮ
อ๋อคือแต่เขาไปบล็อกพวกพ่อบ้านไว้แล้ว
ช่องลม ใช่ครับว่า
ว่าอย่าให้พวกนี้ลุกฮือ
ใช่ห้ามให้
ใช่
ก็ให้เงียบ
ใช่ครับ
ถ้าหมอปลาเดินไปก็ให้เงียบ
ใช่ครับให้นั่งให้เป็นระเบียบเลยให้
ใช่แต่
แต่
เรียบร้อยเลย
เราไม่ไหว
ใช่ครับพอมาเฮรู้ว่าจะมาช่วยแล้วจะมาเปิดประตูแล้ว
ใช่ครับ คือ
หมอปลาเปิดประตูให้ผมทีหมอปลาเปิดประตูให้ผมที
อ้าวแต่ก็ยังมีคนของวัดอ่ะเขาไปข้างหลังไม่เหรอ
ใช่ใช่ครับไปบอกว่าเหมือนว่าเขาบอกว่าเหมือนให้ถ้าสมมุติเขาเปิดประตูเนี่ยให้วิ่งกูออกมาเลยอะไรเงี้ยทีแรกที่
ให้วิ่งกูไปทำอะไร
ก็เหมือนว่าเข้าทางเขาอ่ะเขาก็เหมือนว่าคิดว่าเดี๋ยวนะปล่อยไอ้พวกเนี้ยมานะเดี๋ยวมันก็ต้องสร้างความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันผิดคาด
อ้างว่า ใครเป็นคนไปบอกข้างหลังรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
วันนั้นอ่ะใครคนบอกรู้ไหม ใครเป็นคนไปบอกเบิร์ดรู้ไหม
บาสรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
มีที่บอกว่ามีคนที่ชื่อตาถึกกับพี่กบ
ตาฉือคือตัวไอ้ตัวไหนวะ
อ๋อ
คนแก่ๆคนแก่
ใส่ด้วยทองอ่ะ
ไอ้สัตว์จะตายัหายังเป็นกวนตีน
ต ว ถึกอ่ะ ตัวใหญ่ๆแก่ๆผมงอก
วิ่งตามกันยังไง
3,000 แล้ว
โอ้
ๆใช่ใช่
คื คือชั่วโมงนั้นน่ะไม่ได้ตอนที่หมอกับนักข่าวและทนายไพศาลได้เข้าไปคุยกับพวกกรรมการวัดอ่ะเรารู้ไหมเราไม่รู้ใช่ไหม
รู้แล้วครับอันนั้นรู้
แล้วสรุปเจ้าอาวาสตายจริงไหม
ตายจริงครับ
ไม่ทราบครับแต่ที่รู้ๆว่าพวกผมเฮกันเสียงดังมากลั่นห้องเลย
ตายจริง คือไม่เขาไม่สนใจอะไรแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเขาสนใจแค่ว่าพี่หมอมาอย่างเดียว
<laughs> ครับ ไม่สนแล้วก็เฮกันอย่างเดียวครับ
สนใจอย่างเดียวว่าพี่หมอมาแล้วมีคนมาช่วยแล้วอย่างเงี้ยเขาคิดแค่นี้อย่างเดียวฮะ
มาเบิร์ดนอนแล้ว
โอ้
เอาไหม
ด่าพวกผมเข้ามาไอ้เหี้ยพวกมึงไอ้สัตว์ ไอ้
ใครด่า
เจ้าอาวาสนะครับ
ไอ้แสมอ่ะ
ไม่ตาโอ่งตาโอ่ง
ไม่ใช่เจ้าองค์ครับ
ก็มันตายแล้วไม่เหรอ
ก็ก่อนหน้านั้นเขาด่าเขาชอบด่าฮะ
ก่อนนั้นด่าผมว่าเสียงดังเสียงดังอะไรกัน พูดกันนะ หมอปลาที่ดูห้องแคบๆขนาดนั้นน่ะ
เออเออ
ห้องแคบๆขนาดนั้นน่ะแล้วมันพูดกันน่ะมันพูดกันเบาๆแต่ว่าคนมันเยอะเสียงมันก็เลยดัง
เออ
มันก็ด่ามันก็หางกระติกยิงมั่งเอาไม้มาเคาะ
ไอโอ่งนะ
ไอ้โอ่งเดินไม่ได้เสียง
พี่เสมพี่เสมด้วยพี่เสมพี่เสม
เอาไอเสมแต่มันไม่ถูกก็ไม่ใช่เหรอ
มันถูกมันถูกกันมันเป็นรองยาวาดครับ
ก็
อ๋
ผลประโยชน์เยอะผลประโยชน์เยอะฮะ
อคือ วันนั้นน่ะคือเฮ้ยแต่มันก็มีข่าวไปก่อนเพราะข่าวมันนำเสนอช่อง8นำเสนอวันศุกร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ก็เริ่มมีการเคลื่อนย้าย
ก็เริ่มมีการเอาคนที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงแบบผอมๆอ่ะ
แล้วทำไมเองไม่ตะกิดบอกวะ
คือคนที่ไม่แข็งแรงคือคนที่ผอมยังเดินได้อะไรเนี้ยเอาไปไว้ด้านหลังที่พี่ติไปสัมภาษณ์นั่นแหละครับก็คือนั่นแหละพวกนั้นนะที่ออกไป
แล้วทำไมเองไม่ตะกิดบอกว่ามันมีแอบอยู่ข้างหลังไงตอนที่กูไปช่วยอ่ะ
พวกนั้นมันอยู่